ครึ่งแรกเหรอฮะ เป็นมีมแน่ๆไอ้สถิติในช่วงพักครึ่งนะฮะ คือถ้าแมนยูไนเต็ด แพ้เกมนี้นะ ไอ้สถิติแมนยูไนเต็ดยิง0นะอามนะ ลิเวอร์พูลยิง 15-16 เนี่ย ทุกเพจโพสต์แน่นอนนะ ไม่ใช่ทุกเพจก็หลายเพจโพสต์แน่ๆนะครับ แต่ปรากฏว่าฟุตบอลเนี่ยมันก็เตะกัน2ครึ่งด้วยนะครับ ครึ่งหลังเนี่ย คือเอาจริงๆ ด้วยรูปเกมนะครับ เราก็จะทราบกันอยู่ว่าถ้าลิเวอร์พูลเขาครองได้เขาคุมเกมได้ทุกอย่างแล้วเนี่ย มันก็ยากที่แมนยูไนเต็ดจะหาจังหวะไปจบสกอร์ได้ คือลิเวอร์พูลก็พยายามที่จะใช้คำว่าตรึงทุกอย่างไว้ อย่าว่าแต่ให้แมนยูไนเต็ดมีโอกาสไปยิงเลย เอาแค่จังหวะครองบอลก่อนนะครับ มันค่อนข้างยาก คือจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแมนยูไนเต็ด มักจะมีโควต้าเก่งต้นเกมเป็นปกติ ส่วนมากก็จะมาสัก 10 นาที 15-20 นาที ซึ่งก็อาจจะรวมถึงไอ้ลูกล้ำหน้าของการ์นาโชด้วยนะครับ ซึ่งฮะว่า
เดี๋ยวนี้แม่งเล่นไปเล่นมาแล้วโควต้าแม่งนาทีลดลงเรื่อยๆ
<laughs> โควต้านาทีแม่งเริ่มลดลง เออๆๆนะครับ ก็จะมีช่วงนั้นที่พอจะหืออือนะครับ มีจังหวะที่พยายามจะโจมตีใส่ลิเวอร์พูลได้บ้าง แต่ว่าพอเขาครองได้หมดนะครับ เราเก็บบอล2ได้น้อยลงนะครับ เรา พยายามจะ pressing นะ แต่ pressing ช้านะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเก็บบอลได้เท่าไหร่ ก็กลายเป็นว่าเขาพยายามหาจังหวะโต้หาจังหวะโจมตีได้เยอะ พื้นที่ทางฝั่งของดาโลคือจุดปัญหานะครับ เราไม่ได้บอกว่าดาโลเล่นไม่ดี แต่มันคือแท็กติกที่หลุยส์ ดิอาซเนี่ยเขาพยายามที่จะหุบเข้าไปด้านในเพื่อดึงดาโลหุบเข้าไปด้วยนะครับ ทีนี้พื้นที่ด้านข้างฝั่งดาโลมันก็จะเปิดนะครับ แล้วมันก็เปิดโอกาสให้โดมินิก โซโบสไลมีช็อตนึงหลุดเข้ามาโจมตี แต่ว่าก็ติดเซฟโอนาน่านะครับ แล้วก็อีกช็อตนึงที่รู้สึกว่าการที่ ดิอาซจะดึงดาโลเข้าไปเนี่ยมันทำให้โรเบอร์สันเปิดตัดเข้ามา แล้วก็โซโบสไลเข้ามายิง แต่ช็อตนั้นก็หลุดเสาไปอีกนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยโอเคลิเวอร์พูลได้ประตูจากเซตพีซแต่หลังจากนั้นพวกเขาได้โอกาสเยอะมากๆ เยอะจริงๆ เยอะจนถึงขนาดที่ว่าด้วยรูปเกมแบบที่แมนยูไนเต็ดไม่มีโอกาสยิงเลยนะครับ คือถ้าลิเวอร์พูลได้ลูก2ในครึ่งแรกเนี่ยว่านำตรงคือมองแบบตามหลักความจริงคือแมนยูไนเต็ดกลับมายากมากแล้ว แต่การที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ลูกที่2มันทำให้คือโอเคสถิติครึ่งแรกมันเหมือนแบบมันเหมือนฟุตบอลคนละคลาสกันจริงๆอ่ะสถิติการจบ
อืม
15-0 16-0 อะไรเงี้ยผมก็จำชัดเจนไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าสุดท้ายอ่ะบอลมันขึ้นอยู่กับแค่ใครยิงประตูเข้ามากกว่า แล้วก็สุดท้ายมันเหมือนแมนยูไนเต็ดมาตื่น เพราะว่า ยอเรล ควอนซ่าจริงๆ ซึ่ง ในมุมของแฟนบอลคนหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลนะ แล้วผมก็เชียร์แมนยูไนเต็ด นะครับ แล้วก็ คือด้วยความที่เราเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดเราก็ ใช้คำว่าอะไรดีอะเราก็ไม่ได้อยากให้ลิเวอร์พูลชนะอะ แต่ก็ต้องยอมรับว่า มันคือดาวรุ่งอะมันคือเด็กอะซึ่งมันก็ต้องมี พลาดกันบ้างนะครับลูกประสบการณ์หรือว่าการตัดสินใจบางจังหวะที่ใช้คำว่ามันอาจจะก่อให้เกิดจุดเปลี่ยนของเกมได้ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่า การจ่ายตัดของเจเรล ควอนซ่าเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติคนที่แย่งไม่ใช่บรูโน่ มันอาจจะไม่เป็นประตูก็ได้นะพี่โฟนนะ
อืม
เพราะว่าบรูโน่เนี่ยว่าตามตรงไม่ใช่นักเตะดาวรุ่งแล้ว เอาตรงๆคือเขากำลังจะเข้าสู่นักเตะวัยเก่าแล้วด้วยซ้ำนะครับ
อือฮึ
สิ่งที่บรูโน่ทำเนี่ยคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆหลับหูหลับตาบอลมาถึงแล้วก็ยิงเลย เขาเช็ค จุดที่คู่ต่อสู้ยืนอยู่ก่อน เขาเช็คบอลก่อน และที่สำคัญคือพอเช็คบอลแล้วหันไปหาตำแหน่งยืนของคูวินเคเลเฮอร์ พอเสร็จปุ๊บนะครับ พอบอลมาถึงปุ๊บ ถึงรู้ว่าโอเคมันมีช่องในการยิงไกลจริงๆ แล้วก็หยอดนะครับยิงแล้วก็ข้ามศีรษะของเคเลเฮอร์เข้าไปเป็นประตูตีเสมอ 1-1 นะครับ จุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่าเกมที่เจอกับเชลซีเนี่ยนะครับ ยูไนเต็ดก็ได้ประตูตีไข่แตก จากจังหวะที่เราตัดบอลที่เขาพยายามจ่ายขวางสนามตรงนี้ ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้เครดิตนิดนึงก็คือว่าแม้ว่าเราจะ pressing ไม่ได้สมบูรณ์แบบด้านบนนะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้จังหวะแบบเนี้ยความขยันของตัวบนในการแบบตัดบอลไล่แยกไอ้จังหวะที่จ่ายขวางสนามเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในส่วนหนึ่งของการซ้อม คือไม่ได้บอกว่าทุกอย่างดีนะครับ เพราะว่าหลายอย่างมันก็แย่มากที่เราเห็นกัน แต่ว่าผมว่านักเตะแต่ละคนนะครับ มันก็มีความทุ่มเทจะเล่นจังหวะแบบนี้ แล้วก็เป็นประตู 1-1 แล้วมันก็ได้โมเมนตัมกลับมานะครับ นิดหน่อย แต่ มันก็ยังอยู่ที่จุดเดิมนะอามนะ ก็คือสุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่าก็ยังจบไม่คมอยู่ดี นะครับ อีกหนึ่งช็อตที่น่าจะทำให้แมนยูไนเต็ดกลับไปตามหลังอีกทีก็คือลูกของ ดาร์วินนูเนสที่หลุยส์ดิอาซเปิดเข้ามา คือช็อตนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติเรา3คนเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วเราทำไลฟ์ลิเวอร์พูลเราก็คงจะบ่นจังหวะนั้นเหมือนกันว่าทำไมดาร์วินนูเนสไม่ยิง นะครับ จริงๆจะยิงก็ได้ หรือว่าถ้าเขามองเพื่อนสักหน่อยเนี่ย ตัดหลังไปเนี่ยน่าจะมีโซบอสไลน์นะครับ สอดมาที่หน้ากรอบ6หลา ยิงโล่งๆยังไงก็เข้า นะครับ แล้วมันก็เป็นลูก cut back อีกแล้วอาร์มที่แมนยูไนเต็ดปล่อยให้ ผู้เล่นลิเวอร์พูลว่างในจังหวะ cut back คือถ้าลูกนั้นเนี่ยนูเนสมองเพื่อนหรือตัดสินใจดีกว่านี้ยังไงโดนแน่ๆ แต่ปรากฏว่า มันก็มีหลายจังหวะครับที่ลิเวอร์พูลเขาไว้ชีวิตเราเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงจังหวะของ คอบบี้เมนู ของพี่ฝนตุงนะพาบอลขึ้นมา จ่ายออกซ้ายนะครับทำชิ่งกันไปบอลบิซาก้าจ่ายตัดมาพื้นที่เล็กๆนิดเดียวคอบบี้เมนูก็เจริญรอยตามนะครับรุ่นพี่ของเขาที่เคยแจ้งเกิดในสนามแห่งนี้มาแล้วนะครับเมื่อราวๆ15 ปีก่อนครับอดีตดาวรุ่งคนนั้นมีชื่อว่าเฟเดริโก มาเคดาเราไม่ได้บอกว่าเมนูจะเจริญรอยตามมาเคดานะครับแต่จุดที่ยิงนะครับแล้วก็วิถีของบอลเนี่ยนะฮะมันไปในทิศทางเดียวกันก็หวังว่าเมนูจะไปไกลๆ เติบโตเก่งเยอะๆยิ่งกว่ามาเคดานะครับแต่มันก็มีแฟนบอลบอกว่ามันจังหวะยิงมันเหมือนตอนมาเคดายิงเกมเจอวิลล่าแจ้งเกิดเกมนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
World Class ชัวร์ World Class ชัวร์ อันเนี้ยคือบอกได้เลยว่า World Class
ครับผมนะฮะผมย้ำว่าไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวจะเท่ามาเคดาไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะเพราะไมนูเขาไปน่าจะไปไกลกว่ามาเคดาอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
ก็เป็น 2-1 ไป
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยเกมมันก็ไปเรื่อยๆนะครับยูไนเต็ดก็
ต้น
ก็นำอยู่ 2-1 คือถามว่าเก็บโมเมนตัมได้หมดไหม มันไม่อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าคือจริงๆเราไม่ได้อยู่ในสถานะที่เราจะครองบอลหรือว่าคุมเกมได้ขนาดนั้น แมนยูไนเต็ดยังไม่ใช่ทีมที่คุมเกมในสถานการณ์ที่นำอยู่ได้นิ่งขนาดนั้นอยู่แล้ว มันอาจจะเป็นจุดที่เทนฮากต้องเลือกนะครับ แล้วสุดท้ายเขาก็เลือกนะครับในช่วงประมาณสักนาทีที่ 79 นะครับ หรือ 80 นี่คือการเปลี่ยนตัวช็อตสำคัญที่แฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ ก็คือการถอดอเลฮันโดร การ์นาโชออกนะครับ แล้วก็ส่งโซเฟียน อัมราบัตลงมาแทน ซึ่งผมว่าตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เสี่ยงก็คือว่าถ้าสมมุติแมนยูไนเต็ดพลิกกลับมาเป็นฝ่ายแพ้ หรือว่าโดนยิงท้ายเกมอีกเนี่ยนะครับ แฟนๆก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรว่า เอ้ย ทำไมคุณไม่แบบเล่นไปเรื่อยๆ แล้วปิดเกมเลยล่ะ ทำไมคุณมาเน้นเกมรับ ทำไมคุณมาเน้นผลอีกแล้ว ทำไมคุณไม่เชื่อมั่นในวิธีการเล่นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมมองว่าไอ้การแก้เกมโดยเฉพาะการซื้อเกมรับเนี่ยมันเสี่ยงอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเกมรับคุณมันไม่แน่นอย่างที่คุณต้องการซื้อเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบเกมต่างๆที่เราพยายามจะตั้งรับ พยายามจะครองบอลเหมือนเกมเจอเชลซี แล้วสุดท้ายพลิกแพ้ไปนะครับ ซึ่งอย่างน้อยนะครับ ก็ยังเก็บผลเสมอยังมี 1 คะแนนมาได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีในมุมที่คิดตามว่าทำไมถ้าจะเขาเรียกว่าไงถอดการ์นาโชออกเพราะอะไร ในมุมนึงก็คือหมดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ยัง คือในมุมของแฟนบอลเราก็เห็นว่าเขายังวิ่งได้นะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ในมุมของทีมแพทย์คงมีอาการไม่ฟิตหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ถ้าสมมติว่าการ์นาโชยังพอวิ่งไหว ในการเปลี่ยนอัมราบัตลงมาเพื่อซื้อการครองบอล เพื่อซื้อเกมรับมากขึ้น หรือเพื่อซื้อทำให้เกมมันนิ่งขึ้น แต่มันก็เป็นการเชื้อเชิญให้ลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ยูไนเต็ดมีจังหวะโต้ตอบได้น้อยลง มันก็เป็นความเสี่ยงนะครับ และสุดท้ายก็มาถึงจังหวะจุดโทษ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นดราม่าระหว่าง2ทีม คือผมก็เข้าไปเขาเรียกว่าไงอ่ะ เราก็ไปดู community แหละ ทั้ง community ทีมยูไนเต็ด แล้วก็ของลิเวอร์พูลเขานะครับ ก็ชัดเจนว่าแฟนบอลทางไหนก็มองทางนั้นนะครับ มันเหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะ ฝั่งหนึ่งมองฟากกลางวัน ฝั่งหนึ่งมองฟากกลางคืน มันเหมือนแบบมองโลกคนละด้านนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าผู้ตัดสินนะครับ แอนโทนี เทเลอร์ ใช่ไหม กับทีมงานห้อง VR เนี่ย เขาก็เช็คกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ confirm ที่จะให้เป็นจุดโทษ ฉะนั้นผมต้องบอกก่อนว่าไอ้เรื่องของผู้ตัดสินเนี่ย มันก็อยู่ที่ดุลยพินิจนะครับ ซึ่งดุลยพินิจเนี่ย มันก็คือ subjective อะ ก็คือเรื่องของคนตัดสินนะครับ คนเป็นผู้วิเคราะห์ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผิดถูกในอะไรที่มันชัดเจน เพราะว่า ถ้าสมมุติมันเป็นวิจารณญาณเนี่ย นะครับ อีกคนนึงมาตัดสินอาจจะตัดสินต่างจากนั้นก็ได้ แล้วก็โอเค แค่ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เรา เสียจุดโทษไป ถ้ามาวิเคราะห์ในจังหวะนั้น มุมที่ เป็นจุดโทษคืออะไร ผมมองว่ามุมนั้นคือวานบิซาก้าสกัดไม่โดนบอลครับนะ ฟังก่อนนะ เข้าใจนะ เดี๋ยวจะมีบอก ก็มันไม่โดนอ่ะ วานบิซาก้าสกัดไม่โดนบอลนะครับ แม้ว่านะ มันจะไม่ได้สัมผัสฮาเวียร์ เอเลียตในจังหวะแรกก็ตาม แต่ในมุมหนึ่งวานบิซาก้าสกัดไม่โดนบอล แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีจังหวะ2ที่มันมีการลาก แล้วสุดท้ายเนี่ย ขาของเอเลียตก็ไป เขาเรียกว่าไงอะ อยู่ในบริเวณขาของวานบิซาก้า แล้วมันขัดกัน แต่ในกรณีที่เฮ้ย มันไม่ควรได้จุดโทษช็อตนี้นะครับ มันก็คืออย่างที่บอกกันแหละ ก็คือจังหวะแรกเนี่ยมันไม่ได้มีการสัมผัสนะครับ ระหว่างวานบิซาก้ากับเอเลียต มันก็อาจจะมองได้ว่าเอเลียตอาจจะล้มง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไอ้เขาเรียกว่าไงอะ ไอ้ลักษณะแบบเนี้ย ผมจะบอกว่าในมุมนึงนะ ฝ่ายรับอ่ะก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย เพราะว่าตามตรงแม้ว่าจะมี VR แล้วก็ตามเนี่ย แต่ฝ่ายรุกเนี่ยเขาพร้อมจะล้มอยู่แล้ว หรือทุกทีมนะครับ เขาต้องพยายามฉกฉวยโอกาส แล้วก็พยายามที่จะทำให้ มันสร้างโอกาสกลายเป็นจุดโทษอ่ะนะครับ ฉะนั้นฝ่ายรับเนี่ยต้องเป็นฝ่ายระมัดระวังด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเนี่ยมันก็มีมุมที่ให้ได้แล้วก็ให้ไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็เป็นทีมงานอาจารย์เขาตัดสินใจนะครับ ให้เป็นจุดโทษไปแล้วก็โมซาลาห์ยิงเข้าไป